สวัสดีครับ ผมนายเกียรติศักดิ์ ผิวสดนะครับ ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับ วันนี้จะมาส่งงานโปรแกรม RT Toolbox 3 นะครับ ของอาจารย์ปรีชา ทรงหวัง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ครับ ขอขอบพระคุณคนที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ